กำลังไปไหนกันเอ่ย
รวยเงินรวยเงินเอาคนละ6 ล้านไหม เอาสาธุ คน6 ล้านทำบุญด้านนี้เลย แยกไปทางนู้นไปก็ได้แบ่งทางนู้นครึ่งนึงไป แยกตัวไปนู่น เพราะว่ามันแน่นล่ะแยกสองที่เลยจะได้ไวขึ้นเอา จะได้ไปไหนไม่ต้องรอกันทั้งนู้นก็ทำได้
เรียบร้อย รู้สึกว่าจะโหดกว่าเดิมนะฮะ เริ่มต้นมาว่าโหดนะฮะ ยกเข้าไป อ๋อ
โอ้ยเซ โอ้โห พวกเราได้มาสองเสียวแล้วนะคะ มึงยังไม่ได้กันสักเสียวเลย
หวัดนครศรีธรรมราช เขาไหว้องค์เล็กแล้วเขาเกิดความศรัทธานอนนิมิตเห็นแม่ธรณีไปเข้าฝัน
ตอนนี้ 8 โมงกว่านะครับดูคน
เลยออกมาตรงนี้
วันอาทิตย์ที่ 13 มีนา
นะเจ้าคะท่านก็เลยสร้างมาว่าไงคะ นะคะสร้างขึ้นมาแล้วนำถวายเบิกเนตรโดยนะคะพระครูปฏิศาสนการหลวงปู่ของเราเทพเจ้าองค์ปัจจุบันหลวงปู่นงของเราเป็นผู้เบิกเนตรอัญเชิญนะคะบารมีของแม่ธรณีประดิษฐานณยอดเขาคิชกุฏแห่งนี้นะเจ้าคะเราจะผูกยังไงถึงให้ถูกต้องล่ะแม่ธรณีหันหน้าด้านไหน เราหันตามแม่แล้วยกมือขวานั่นแหละของผู้ชายและยกมือซ้ายก็ของผู้หญิง ของผู้หญิงส่วนมากจะอยู่ตรงสายสิญจน์เนี่ย
ของผู้หญิงอยู่นู่นนะ
สายสิญจน์เส้นด้านในเนี่ยจะเป็นของพี่ผู้หญิง
ขวามือเรา
นะ แม่ธรณีเนี่ยท่านเป็นประตูบานที่สอง นะท่านชื่อแม่สุภัตตา หรือคุณแม่สนทรี เราเอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านนะแม่เจ้าครับแม่เจ้าขา ลูกจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ลูกมีคำอธิษฐานคำพรอยู่หนึ่งข้อ แม่ช่วยเมตตาประทานพร เปิดประตูให้ลูกหน่อยนะเจ้าคะกำลังใจ นะคะได้รับพลังบุญจากนะคะ ด้านบนคือยอดรอยพระพุทธบาทพระพุทธองค์ทรง เมตตาประทานพรพละกำลังอันมหาศาลให้พวกเราทำเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเหนื่อยมาจากสปป.ลาวส่วนมากมาถึงนะหรือคนพม่านะเจ้าคะคนเขมรด้วยเนาะ เขามาเขาจะนั่งลงนะ นั่งลงตรงแม่ธรณีแล้วเขาก็กราบไหว้แล้วเขาก็ผูกผ้าแล้วเขาก็ขึ้นไปด้านบนกัน นะคะตลอดสองข้างทางที่เรา เดินขึ้นไปยอดรอยพระพุทธบาทนะคะเราจะเจอพระนอนเล็กพระนอนใหญ่สมเด็จพระพุทธชินราช นะคะพระมาลัยพระมาลัยนี่นะประวัติศาสตร์นะเขาบอกว่า ท่านไปนรกไปสวรรค์มาได้แล้วเนี่ยนะท่านจะอยู่ตรงบันไดที่เราขึ้นด้านบนเนี่ยนะ เรารายงานตัวด้วยนะทุกจุดให้ครบ18จุดนะเจ้าค่ะอย่าลืมนะอย่าลืม นะคะเพราะว่าเนี่ยสมุดบัญชีที่พวกเรากำลังจดความดีกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวพระมาลัยท่านมาท่านจะนำรายงานเบื้องบน ว่าวันนี้
มาวันนี้เป็นไง
เป็นเจ้าภาพ
เมื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ
ยังเดินไม่ถึงไหนเลยเหนื่อย
เหนื่อยมากๆโอ้ยเกือบจะถึงแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิต สู้ๆค่ะ